ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหังขิปเมวสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังไมหังขิปเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถาสัพพายติโย เววัชชันตุสัม โค เวนัสตุมาเมภวะตุอันตรายโย สุขี ขายุโกภวามิอภิวาทนาสีลิสนิต วุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติชินทโสตังปรกรรมกาเมปโนทพรหมนา ท่านทั้งหลายจงพยายามตัดตัณหาอันเป็นดังกระแสน้ำ จงบรรเทากามทั้งหลายเสียเถิดนาปะหายาโมนิกาเมเนกาตมุปปัชชติ โมนีลากามทั้งหลายไม่ได้แล้วยอมเป็นอยู่ผู้เดียวไม่ได้ กายราเจกายราเทนางทันหาเมนางปรกเม ถ้าบุคคลจะทำอะไรก็ทำเถิดแต่จงทำกิจการนั้นให้จริงๆสิทธิโลหิปริภาโชพิโยอากิรเตระชัง เพราะว่าการบวชที่ย่อหย่อนย่อมไม่เกิดผล ยิ่งปรยโทษ โดดทุลี อากตังทุกตังไสโยปัจฉาตปฏิทุกตัง ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะว่าความชั่วทำให้เดือดร้อนภายหลังกาตันจาสุขตัง ยังกัตตวานานุตปฏิ บุคคลควรทำแต่ความดีเพราะทำแล้วไม่เดือดร้อนใจในภายหลังโกโสยถาทุกขหิโตหาธเมวานุกันตติ ยาขาที่บุคคลจะถอนแล้วจับไม่ดีย่อมบาดมือผู้จับชั้นใด สามัญญังโทปรามัททังนิรยาโยปกัตถติ การบวชถ้าปฏิบัติไม่ดีและย่อหย่อนยอมถูกฉุดไปนรกได้ฉะนั้น ยังกินจิสิทธิลังกัมมังสังกิเลสท่านจะยังวตัง การงานสิ่งใดที่ย่อหย่อนและการปฏิบัติใดที่เศร้าหมอง สังกัดสรังพรหมปัญญาจริยังนตังโหติมหาพลันติ พรหมปัญญาจันสิ่งใดของตนที่ระลึกขึ้นมาแล้วรังเกียจตนเองการกระทำเหล่านั้นย่อมเป็นของไม่มีผลมากดังนี้ ตถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทางปินดาปาโตตทุปพุน
จะโป
จะโปคะโลธาตุมัตตโก
นิสัตโตนิชีโวสุญโย
สาโพปนายังปินดาปาโตอชิคุต
จนิโย
อิมัง
โกติกายัง
ปัตตวังอติวิยะ
ชิคุ
ชาเนโยชายาติอิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังโอทนังอุทกังวรังอตีตปัจจุปนานาตารหันตสัมมาสัมพุทธธรรมสังฆธาตุโยเจวะพระมสารีริกธาตุโยจะ มหาธาตุโยจะปรมัตธาตุโยจะ สัพพธาตุโยจะนานาธาตุโยจะ ยาธาตุโยจะ มันตธาตุโยจะ สมันตธาตุโยจะพรหมันตธาตุโยจะเขมันตธาตุโยจะเขมันตมาตุโยจะพรหมปัญญามันตธาตุโยจะปฐวีธาตุโยจะ ธรณีธาตุโยจะ วสุธาทั วสุนทรา ธาตุโยจะ อาโปธาตุโยอาโปธาตุโยจะเตโชธาตุโยจะวายโยธาตุโยจะอากาสธาตุโยจะสุญญากาสธาตุโยจะ วิญญาณธาตุโยจะ ยถาสุขังปริปุญชันโตยะเคสมันโตภิกุขโนชานาตุอายัมปตมภาโกวรมะพระมยาจาริยสปาปุณเตวสีสปากาภิกุณันเจวสมิรนันจปาปุณันติตโตปรังธารกาจวทาริกาจะทายกาทายิกาจะปาสกาจะปาสิกาจะเขมาจะเขมัธรรมาจะเขมราจะเขมราชาจะคัทธาจะหิจะคราวาสาจะคราวสตัมมาจะ สัพพสัตตาจะสัพพทิสัตตาจะพระมหาโพธิสัตตาจะมหาโพธิสัตตาจะนิตโพธิสัตตาจะนิตโพธิสัตตาจะนิจโพธิสัตตาจะนิจโพธิสัตตาจะ ทุกขโพธิสัตตาจะทุกขโพธิสัตตาจะ นิรทุกขโพธิสัตตาจะสุขโพธิสัตตาจะสุขโพธิสัตตาจะ อัตตโพธิสัตตาจะอนัตตโพธิสัตตาจะพระโพธิสัตตาจะพระโพธิสัตตาจะพระมหาโพธิสัตตาจะพระมหาโพธิสัตตาจะบรมโพธิสัตตาจะ อัญญโพธิสัตตาจะอนัญญโพธิสัตตาจะ สัทธาธิกาโพธิสัตตาจะวิริยะธิกาโพธิสัตตาจะสตาธิกาโพธิสัตตาจะสมาธิกาโพธิสัตตาจะปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะ สัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะปัญญาสมาธิสติวิริยะสัทธาธิกาโพธิสัตตาจะ สัมโพธิสัตตาจะพิสัมโพธิสัตตาสัมมาสัมโพธิสัตตาจะสัมมาสัมโพธิสัตตาจะ มิจฉาสัมโพธิสัตตาจามิจฉาสัมโพธิสัตตาจา อุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจานุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจาอุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจานุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจาโลกุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจาโลกุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจา สัพพมาตาปิตโรสัพพยาตายโยสัพพโลกรูปชายาจริยาจายถาสุขังปริปุญชันตุ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น